ดวงชะตาคนที่เกิดวันที่ 13 ในแต่ละเดือน ที่มีบุญวาสนาจะถูกลิขิตมาเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาของคนที่มีบุญวาสนาที่เกิดวันที่ 13 นะครับในแต่ละเดือน จะมีดวงชะตาถูกลิขิตมาเป็นแบบไหน ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตาติดตามและรับชมคลิปทุกคลิปเนี่ยเท่ากับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างอุทยานที่กาญจนบุรีที่อำเภอห้วยกระเจากับผมโดยไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับ เพียงแค่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปรายได้จาก YouTube ก็จะเข้ากองทุนไปทยอยสร้างครับ ตอนนี้ก็ลงต้นไม้ไปค่อยๆลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าของผมก็จะมีเทียนหอมชันเดิลจากไข่ถั่วเหลือง 100% นะครับ อันนี้ใส่น้ำมันเสกลมหงไปด้วยนะครับ แล้วตอนนี้แถมผงหอมพุทธคุณเอาไว้ใส่ในกระถางธูปหรือใส่น้ำทำน้ำมนต์นะครับ แล้วก็มีจี้สาริกาคู่เลขทรัพย์หรือจะเอาเป็นเทียนหอม ชาญชุดคณาทรัพย์นะครับ ซึ่งใส่น้ำมันเสกลมหงเหมือนกันแต่ความหอมแตกต่างกันนะครับ คือของ เทียนหอมชาญเนี่ยจะหอมหวานนะครับ แล้วเป็นน้ำหอมเกรดพรีเมียมแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ห้างเลยนะครับ แล้วก็มีแถมวัตถุมงคลหลายชนิดนะครับ ชุดละ450 ส่งฟรีนะครับ ตอนนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องดวงชะตาคนที่เกิดวันที่ 13 นะครับในแต่ละเดือนกันนะครับ คนที่เกิดวันที่ 13 เนี่ยถือว่าบางคนก็บอกว่าเป็นเลขไม่ดีอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีดีในแต่ละวัน มีบุญวาสนาในแต่ละวันทั้งนั้นเลยนะครับอย่าไปคิดน้อยใจตัวเองนะครับ คนที่เกิดวันที่ 13 เนี่ยเป็นคนที่สนุกร่าเริงนะครับ ชอบชีวิตที่ตื่นเต้นใจเย็นใจดีมีเมตตานะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือดึงดูดคนอื่นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ด้วยอุปนิสัยที่เป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตนทำอะไรเนี่ยก็มักจะแหวกแนว แล้วก็มีความคิดเห็นไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แล้วเป็นบุคลิกที่บางทีบางคนก็อาจจะเห็นแล้วก็อาจจะเกรงขามได้นะครับ เป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่มีความจริงใจ มีความทะเยอทะยาน มีความคล่องตัว มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ แต่จุดอ่อนคือบางทีก็มองโลกในแง่ดีเกินไป จนบางทีก็ทำให้ตัวเองต้องเสียใจนะครับ คนที่เกิดวันที่ 13 เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ เป็นคนที่รักสันติรักสงบ แล้วก็บางทีเหมือนกับว่า อยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยก็จะสามารถจะ อยู่ได้โดยที่ไม่มีเพื่อนนะครับ บางทีแบบถ้าอยู่คนเดียวก็สามารถจะอยู่ได้โดยที่ว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชมในความรักและชีวิตและรักเพื่อนพ้องรักเพื่อนฝูงนะครับ เป็นคนที่ใจอ่อนบางทีก็ทำร้ายตัวเองทั้งที่บางทีรู้ว่าถ้ายอมหรือเชื่อเขาตัวเองจะเจ็บก็ยอมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็ถ้าเวลาอารมณ์ดีก็จะดีสุดๆเลยนะครับ ถ้าอารมณ์ร้ายก็จะร้ายสุดๆเช่นกันนะครับ เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดีครับ เอาตัวรอดได้ เป็นคนที่ เมื่อเจอเหตุการณ์คับขันสามารถจะใช้สติปัญญาเนี่ยผ่านอุปสรรคต่างๆหรือผ่านเหตุการณ์คับขันไปได้ดีนะครับเป็นคนที่มีความคิดแหวกแนวที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองมากเชื่อมั่นในตัวเองมากนะครับคือบางทีเนี่ย บางคนคนที่เกิดวันที่13บางทีอาจจะไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือไม่ค่อยชอบศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับ ทางวิชาการนะครับแต่เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งรอบตัวด้วยตนเองนะครับเป็นคนที่ชอบเรียนคอร์สอะไรระยะเวลาสั้นๆหาความรู้ตัวเองสม่ำเสมอแต่ว่าถ้าให้ไปนั่งเรียนตามโรงเรียนเนี่ยบางทีตัวเองไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกจริตนะครับเป็นคนที่สนใจทั้งภาษาศาสตร์ทั้งสังคมศาสตร์หรือประวัติศาสตร์คือบางทีเป็นคนที่ถ้าเอาความรู้ตรงนี้ความสามารถตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือทำมาอาชีพจะดีมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันที่ 13เนี่ยมีโอกาสที่จะไปศึกษาต่างประเทศได้หรือเรียนรู้ในศาสตร์เร้นลับต่างๆได้หรือประเภทหมอดูหรือดวงชะตาสามารถจะทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดวันที่ 13เนี่ยนอกจากสนใจเรื่องศิลปะหรือการปกครองหรือภาษาศาสตร์หรืออาชีพต่างๆหรือศิลปินต่างๆสามารถจะศึกษาและสามารถจะประกอบอาชีพตรงนี้ได้ถือว่าเราควรจะรู้ตัวเองศึกษาตัวเองได้แล้วนะครับคนเกิดวันที่ 13ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่นะครับแล้วพยายามไปให้เรียนรู้ถึงที่สุดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีอาชีพที่ไม่เหมาะกับคนที่เกิดวันที่ 13เนี่ยคือเป็นประเภทพวกค้าขายอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าทำได้แต่ว่าไม่ค่อยได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือว่าไม่สามารถจะทำให้ร่ำรวยได้ถ้าเป็นอาชีพค้าขายนะครับของคนที่เกิดวันที่ 13นะครับแต่ตัวเองเนี่ย ชอบทำกิจการของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นถ้าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทำทัวร์หรือทำเกี่ยวกับโรงพิมพ์หรืองานบันเทิงจะร่ำรวยนะฮะวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ต่างๆหรือโซเชียลต่างๆสามารถจะทำให้คนเกิดวันที่3ร่ำรวยได้นะครับยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยชอบทำงานอิสระมากขึ้นนะครับคือบางทีมีข้อเสียคือชอบเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปจนบางทีก็อาจจะผิดพลาดหรืออาจจะทำอะไรโดยที่ตัวเองไม่ได้มีความรอบคอบเนี่ยมักจะเสียใจหรือผิดพลาดอย่างร้ายแรงได้นะต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะศึกษาด้านจิตวิทยาหรืออาจจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง โหราศาสตร์หมอดูไปเลยนะคนเกิดวันที่ 13นะครับในส่วนเรื่องการเงินเนี่ยเป็นคนที่มีการเงินขึ้นขึ้นลงลงนะดังนั้นควรจะบริหารการเงินให้ดีๆนะมีการเงินที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเข้าเข้ามากออกมากบางทีเข้ามาเข้ามาปุ๊บออกปั๊บเลยนะเข้าซ้ายออกขวาครับเป็นคนที่หาเงินง่ายใช้คล่องจนแบบโอ้โหเกินตัวเกินไปนะฮะบางจะเลยไม่ค่อยมีเหลือเก็บนะดังนั้นควรจะเก็บเป็นลักษณะอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อที่ซื้ออะไรไว้จะทำให้มีทรัพย์สินอยู่ได้ตลอดนะเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบนะฮะคนเกิดวันที่3บางทีฟุ่มเฟือยเกินไปเวลามีเงินนะบางทีใจดีเกินไปนะครับคือบางที คนไหนรอบข้างเดือดร้อนก็ให้ยืมมั่งอะไรนะฮะหรือก็บางทีก็ชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเกื้อหนุนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการเงินบางทีก็จะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าไปเกิดใน บางคนถ้าเกิดในตระกูลที่เขาร่ำรวยเนี่ยมักจะ เจอปัญหา การเงินแต่ชั่วขณะไม่ได้การเงินแบบไม่ได้มีปัญหาการเงินตลอดนะครับก็คือร่ำรวยแต่จะเจอปัญหาการเงินหนักๆเช่นเจอภาวะวิกฤตหรืออาจจะล้มละลายชั่วขณะอะไรอย่างเงี้ยและบางทีก็แต่ก็จะผ่านไปได้นะฮะก็คือกลับมาอาจจะกลับมามั่งมีใหม่เหมือนเดิมได้นะฮะดังนั้นมันคือบอกว่าถ้าเกิดวันที่3แล้วควรจะระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดีๆรอบคอบนะฮะอย่าใจใหญ่เกินไปนะบั้นปลายชีวิตก็คือการเงินดีไม่มีปัญหาไม่เดือดร้อนนะมีเงินก็คือสิ่งตัวเองอยากได้อะไรก็สามารถซื้อได้ในบั้นปลายชีวิตนะเพราะตัวเองควรจะเปลี่ยนแปลงชะตาในการเก็บเงินนะฮะความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นคนที่ ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะครอบครัวไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะบางทีครอบครัวจะมีการแตกแยกกันนะคือบางทีพ่อแม่อยู่ทางพ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางหรือกันบางทีก็อยู่กับเราอยู่กับพ่อหรือบางทีเราอยู่กับแม่นะฮะเหมือนครอบครัวไม่อาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์อย่างนี้นะฮะแล้วก็ บางทีก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กนะฮะโดนส่งไปอยู่กับตายายหรือญาติผู้ใหญ่นะครับแล้วก็บางทีก็ พอเข้าวัยรุ่นตัวเองก็จะเหมือนกับว่าออกไปทำมาหากินข้างนอกไม่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่กับบ้านนะครับและเป็นคนที่ ไปอยู่ทำงานที่อื่นเรียนที่อื่นแล้วก็มักจะเติบโตโดยการดูแลของคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่สามารถจะ มีความผูกพันกับครอบครัวแต่ ก็ ไม่ได้สนิทแต่ตัดไม่ขาดเท่านั้นเองความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับคือบางทีก็ห่างเหินจากครอบครัวนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ตัดขาดนะฮะก็ยังมี ความไปมาหาสู่กันอยู่นะกับญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ อนาคตบางทีกับพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีแม้จะพยายามมีความสมบูรณ์มีเงินมีทองแล้วแต่ก็ยังห่างกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องคือมาอยู่กันเองนะคือจะมาสร้างครอบครัวเองไม่ได้อยู่แบบรวมกับครอบครัวใหญ่นะครับส่วนความรักเนี่ยเป็นคนที่จะมีโอกาสได้คู่ครองที่ดีนะครับหรือบางทีอาจจะได้ดีมากด้วยซ้ำนะฮะคนที่เกิดวันที่3นะดังนั้นเนี่ยคู่ครองถ้ามีบุญวาสนาทำบุญวาสนาดีจะได้คู่ครองที่ดีสนับสนุนส่งเสริมชีวิตให้เจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ถ้า ยังไม่เจอคู่ไม่แต่งงานอาจจะโสดนานหรือแต่งงานช้าไปเลยนะครับบางทีคือส่วนใหญ่คนเป็นเกิดวันที่3เนี่ยถ้าไม่ได้จังหวะจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีคู่นะครับและถ้าเกิดจังหวะที่มีคู่เนี่ยมักจะได้คู่ที่มีบุญวาสนาสูงหรือมีฐานะที่สูงกว่าหรือมีชาติตระกูลที่สูงกว่าด้วยซ้ำมีฐานะที่ดีกว่าหรือมีความรู้ความสามารถที่สูงกว่าเราด้วยซ้ำถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับในเรื่องคู่ครองนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วก็บางทีคู่ครองของคนที่เกิดวันที่3มักจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเหมือนคล้ายๆว่าอาจจะมีคู่ที่มีตำหนิคำว่ามีตำหนิคืออาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคนเกิดวันที่13นะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เกิดวันที่13ความรักในวัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนๆกันมากกว่าแต่พออายุ30 25ขึ้นไปแล้วเนี่ยหรือถึง30นั่นแหละถึงจะอาจจะเจอเนื้อคู่กันนะฮะคนที่เกิดวันที่13นะแต่ก็ระวังเรื่องปัญหาชู้สาวด้วยนะครับเพราะว่าบุคลิกเนี่ย บางทีมันจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาก็อาจจะให้มีโอกาสที่เราจะทำผิดเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวไปได้นะครับอาจจะทำให้ เสียใจได้ในอนาคตหรือมีปัญหาให้เราได้ในอนาคตเรานั้นควรจะระวังนะครับสุขภาพก็เป็นคนที่บางทีสุขภาพมักไม่ค่อยดีมักมีปัญหาหลายด้านนะฮะแล้วบางทีก็มี สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องทางสายตามีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหรือว่าอวัยวะภายในโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับคือเกี่ยวกับพวก อะไรนะทางเดินอาหารกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะควรระมัดระวังนะก็อันนึงคือเกิดวันที่3ควรจะระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือพวกถูกอาวุธหรือของมีคมอันนี้ควรจะระวังให้มากนะครับแล้วก็พอดวงคนเกิดวันที่3เนี่ยเหมือนกับว่าที่อาจจะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็ควรออกกำลังกายให้มากๆนะครับเพราะบางทีมันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาก็เลยไม่อยากจะออกนะครับแล้วก็บางทีก็ พยายามยับยั้งความกล้าแบบไม่กลัวใครด้วยนะฮะคนที่เกิดวันที่3บางทีเหมือน แบบว่าลุยไหนลุยนั่นอย่างเงี้ยก็คือควรจะระมัดระวังด้วยเรื่องว่าเรากล้าเกินไปนะครับควรจะมีความรอบคอบหรือให้กลัวบ้างนะครับอย่าไป กล้าบ้าบิ่นเกินนะจะเอาปัญหามาให้ถึงแก่ชีวิตเลยนะฮะควรระมัดระวังนะครับบั้นปลายชีวิตก็คือบางทีจะร่างกายจะมีปัญหานู่นปัญหานี่ เข้ามาทำให้คนเกิดวันที่3อาจจะเบื่อหน่ายอาจจะเหมือนกับไปอยากจะแยกย้ายไม่วุ่นวายกับใครอยากไปอยู่ในที่ที่สบายๆต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหรือที่อากาศดีๆนะครับแบบว่าไกลผู้ไกลคนหน่อยเลยนะคนเกิดวันที่3นะส่วนมิตรหรือศัตรูนะครับเป็นคนที่โชคดีคือมีเพื่อนรักมากมายนะแต่โชคร้ายตรงที่มักจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนนี่แหละนะฮะดังนั้นผมถึงบอกไงว่าระวังการที่ว่าเราจะคบใครเนี่ยควรจะดูด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีนำปัญหามาให้นะเพื่อนนำปัญหามาให้ทำปัญหามาให้เราแก้นำปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองมาเบียดเบียนเรานะครับหรือบางทีเจอเพื่อนฝูงที่เราจริงใจให้เขากลับทำร้ายจิตใจเราหักหลังเรานะครับดังนั้นบางทีคนเกิดวันที่3แม้จะโดนเพื่อน หลอกหรือทำให้เสียใจก็เป็นคนที่รักเพื่อนนะฮะก็เลยก็ให้อภัยทุกครั้งนะแม้ตัวเองจะเสียใจที่ตามที่บอกนะครับดังนั้นก็ควรจะพิจารณาดีๆในการคบเพื่อนนะครับก็และศัตรูที่สำคัญของคนเกิดวันที่3คือเจ้ากรรมนายเวรนะฮะดังนั้นควรจะทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะฮะผมที่เคยบอกแล้วไงว่าคนที่มีกากบาทคือเหมือนกับเป็นนักรบมาก่อนดังนั้นอาจจะมีพวกศัตรูหมู่มารจะเข้ามานะฮะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะหรือเจ้ากรรมนายเวรจะมาในรูปแบบที่ว่าจะไปดลใจให้คนรอบข้างเราทำร้ายเราหรือหักหลังเรานั่นเองนะดังนั้นมันจะมาในลักษณะคนหมั่นไส้อิจฉาเรากลั่นแกล้งเรานะฮะเจ้ากรรมนายเวรจะมาในลักษณะนี้นะฮะไปดลใจให้คนรอบข้างทำอย่างนั้นกับเรานะฮะคนทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เราเคยทำร้ายเขาในอดีตชาตินะฮะบ่อยๆบริวารเป็นคนที่มีบริวารมากหน้าหลายตาดังนั้นดวงบริวารก็จะหมุนเวียนเข้ามาตลอดไม่ได้ซ้ำหน้านะฮะเดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเข้ามาในรูปของบริวารด้วยดังนั้นถ้าไม่อยากเจอบริวารทรยศเราหักหลังเราหรือกลั่นแกล้งเราอิจฉาเราควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะฮะดูทั้งบริวารในอดีตชาติเราด้วยนะครับ และเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำอะไรเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงมีลูกน้องเข้ามาคอยช่วยเหลือดังนั้นถือว่ามีความโชคดีในบริวารแต่เราก็ควรจะแก้กรรมทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพื่อจะได้บริวารที่ดีและจงรักภักดีกับเราช่วยเหลือเราแบบจริงใจนะฮะโชคลาภเป็นคนที่มีโชคลาภทางด้านเมตตาหรือมีคนเอ็นดูมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับมีบารมีมีพลังงานที่ มีพลังส่งเสริมพลังบารมีส่งเสริมให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะให้ก้าวไปได้เหมือนกับว่าง่ายๆว่าเหมือนโชคลาภมาในลักษณะเหมือนผู้อุปถัมภ์ผลักดันเราให้ประสบความสำเร็จในชีวิตดังนั้นใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ ชอบสร้างสิ่งใหม่ๆคิดทฤษฎีใหม่ๆคิดเรื่องใหม่ๆคิดงานใหม่ๆดังนั้นเอาความสามารถพิเศษของตัวเองเนี่ยพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวยขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ ทางด้านโชคลาภแบบเงินทองซื้อหวยรวยเบอร์เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับมันไม่ได้มีโชคลาภทางหวยรวยเบอร์แต่เป็นในโชคลาภในลักษณะว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนเอานู่นเอานี่มาให้มีคนเอาของมาให้มีคนเที่ยวช่วยเหลือให้หรือบางทีก็ชอบมีของฟงของฝากมาให้เราอยู่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นโชคลาภทางนี้มากกว่านะครับการเดินทางเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับในวัยเด็ก พ่อแม่หรือผู้อุปถัมภ์เนี่ยมักจะพาให้ถ้าคนไม่อยู่กับญาติหรือพี่น้องนะหรืออยู่กับพ่อแม่บางทีอยู่กับพ่อหรือไม่ก็อยู่กับแม่เนี่ยมักจะมีการโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆอาจจะอยู่ตรงนึงแล้วอาจจะต้องไปเรียนอีกที่นึงแล้วเดี๋ยวพออายุวัยนึงก็ย้ายไปอยู่อีกจังหวัดนึงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อยู่เรื่อยๆนะครับพอโตขึ้นตัวเองก็ออกจากครอบครัวก็ไปทำงานอีกไปเรียนที่นึงหรือไม่ทำงานอีกที่นึงดังนั้นการเดินทางของคนเกิดวันที่13เนี่ยมักจะมีอยู่เป็นสม่ำเสมอไม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปได้เป็นคนที่ชอบรักการเดินทางชอบไปเที่ยวชอบไปดูนู่นชอบดูนี่นะครับบั้นปลายก็ยังชอบการเดินทางอยู่นะฮะชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นเรามาดูกันแต่ละวันนะฮะว่าคนที่เกิดวันที่13เนี่ยในแต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะครับคนเกิดวันที่13ในเดือนมกราเนี่ยควรระมัดระวังเรื่องกล้าได้กล้าเสียจนเกินไปนะครับเพราะบางทีอาจจะนำเราไปสู่ ความวิบัติหรืออันตรายได้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องกล้าได้กล้าเสียเรื่องเงินอาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้กล้าได้กล้าเสียกล้าได้กล้าเสียเรื่อง ทำกิจกรรมต่างๆอาจจะทำให้เราได้รับอุบัติเหตุร้ายแรงได้นะครับดังนั้นดวงชะตามันจะมีการพลิกผันวูบวูบขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเพียงชั่วคู่เพียงชั่วยามเลยหรือเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเลยก็ได้นะครับเพียงแค่ความกล้าบ้าบิ่นเพียงแค่นิดเดียวนะควรระมัดระวังนะเป็นคนที่มีความรักความหลังฝังใจกับคนที่ เราเคยรักเคยชอบอยู่มันกลายเป็นแผลดังนั้นถ้าตัดออกไปจากใจได้จะดีนะครับชีวิตจะมีความสุขอยู่ที่ตัวเองกระทำนะฮะดังนั้นความทุกข์หรือความสุขที่ตัวเองเป็นคนก่อถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันจำแล้วมันทุกข์ก็ตัดออกจากชีวิตไปนะครับคนที่เกิดวันที่13กุมภาพันธ์เป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้กับชีวิตนะฮะเพราะตัวเองรู้สึกว่ามีความคิดอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวทำนู่นดีกว่าเดี๋ยวทำนี่ดีกว่านะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเลยนะสิ่งใดที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่13กุมภาพันธ์คือเรื่องอุบัติเหตุเลยนะครับและอย่างนึงคือเรื่องความรักเนี่ยชีวิตเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิด13กุมภาเนี่ยจะอยู่ในวัยกลางคนนะฮะถึงจะเริ่มมีความรักนะฮะดังนั้นเนี่ย13กุมภาควรระวังอุบัติเหตุส่วนเรื่องความรักก็ประมาณอายุสัก30 35ขึ้นไปแล้วเนี่ยมักจะเริ่มมีความรักที่เริ่มมั่นคงเริ่มแน่นอนแล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะแบบหวือหวาหน่อยนะครับคนเกิดวันที่13มีนาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากนะครับทำดีทำเด่นได้ทุกเรื่องนะครับเป็นคนที่เฉลียวฉลาดหาตัวจับได้ยากนะครับสามารถพัฒนาตัวเองหรือทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าได้ดีนะครับมีนิสัยที่กล้าไม่เกรงกลัวใครและก็วาจาที่น่าเกรงขามนะครับบุคลิกนี้เสริมสร้างให้ตัวเองมีบารมีมากนะครับแล้วก็ความรักเป็นค่อนข้างที่มีอุปสรรคนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องเจอปัญหากับความรักและต้องแก้ไขกับปัญหาความรักอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับคนที่13มีนานะคนที่13เมษาเป็นคนที่ มีความกล้าบ้าบิ่นและมีความคิดแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครเพราะว่าวันที่เลข13เนี่ยฮะเป็นความทำให้มีความคิดแหวกแนวนะครับถ้าใช้อำนาจบารมีในทางที่ถูกก็เจริญก้าวหน้า และสำเร็จในชีวิตได้นะครับแต่ถ้าไปใช้ในทางที่ผิดจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแล้วจะนำหายนะนำภัยมาสู่ตัวเองนะครับควรตั้งตัดสินใจดีๆอย่าวู่วามอย่าเพียงคิดชั่วแบบ พริบตาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางไม่ดีนะครับควรระมัดระวัง13 พฤษภาเป็นคนที่มีความมานะพยายามอย่างสูงเลยนะคนนี้นะมีความคิดสร้างสรรค์มีความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อให้สำเร็จลุล่วงได้ดีนะแล้วก็คนเป็นคนที่สามารถพลิกฟื้นแผ่นดินได้คือ จากที่ดินล้างๆสามารถทำให้เป็นอุดมชุ่มชื่นได้ดังนั้นเป็นคนที่สามารถพลิกชะตาชีวิตตัวเองจากธรรมดาจากจนให้รวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอย่างสูงนะ13 พฤษภานะแต่ความโกรธความกล้าทำให้ขาดสตินะครับดังนั้นต้องระงับจิตใจของตนเองให้ดีๆแล้วมาระวังเรื่องความกล้าเกินไปหรือความโกรธนะเพราะว่าพอโกรธปุ๊บโหขาดสติเลยแล้วทำอะไรผิดๆไปเลยนะครับคน13มิถุนาเป็นคนที่มีนิสัยรักสนุกนะครับชอบทำงานและใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนะครับชีวิตไม่ลำบากและไม่ยอมให้ตัวเองพบกับความลำบากเด็ดขาดนะครับพยายามดิ้นรนให้ตัวเองประสบความสำเร็จและมีความสุขและมีความสบายนะครับดังนั้นเนี่ยคนเกิดที่13มิถุนาเป็นคนที่ดิ้นรนต่อสู้ชีวิตด้วยตนเองทุกวิถีทางเพื่อความสำเร็จนะฮะชีวิตมักจะชอบเดินทางและจะพบเนื้อคู่ไกลบ้านนะครับคน13มิถุนายนนะครับคน13กรกฎาคมคือ ความรักความหลังมิรู้ลืมคือถูกความรักในอดีตหนหลังฝังใจอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เป็นคนที่ ชอบพยายามมุ่งมั่นฝ่าฟันทำให้สังคมยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำหรือในสิ่งที่ ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกอยู่หรือชอบอยู่ถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองชอบทำสิ่งนี้อยากทำสิ่งนี้รักสิ่งนี้ตัวเองก็จะแสดงความสามารถให้สังคมยอมรับนะฮะแบบ ฉันทุกคนต้องเห็นความสามารถของฉันให้ได้อะไรเงี้ยหรือฉันอยากเป็นเศรษฐีฉันมั่นใจว่าทำนี้ให้ฉันจะเป็นเศรษฐีได้เพราะฉันทำแบบนี้ก็จะพยายามทำถึงที่สุดเลยนะครับแล้วก็ มีอันหนึ่งคือบางตัวเองเป็นคนที่บางทีมีความรักแบบ อะไรนะถ้ารักแล้ว เอาเปรียบคนอื่นเนี่ยหรือหลอกลวงคนอื่นเนี่ย ถ้าตัวเองรู้สึกว่า ตัวเองอยากจะทำอยากจะหลอกคนอื่นอยากจะต้มตุ๋นคนอื่นโดยใช้ความรัก ก็สามารถจะทำได้เลยนะฮะคือง่ายๆว่าถ้ายอมหลอกลวงเขาเพื่อให้คนอื่นคนนี้คนนู้นคนนี้มารักหรือเพื่อต้องการจะหลอกใครถ้ามีความตั้งใจอยากจะหลอกนะคนเกิดวันที่13กรกฎาคมเนี่ยสามารถจะทำได้ดีเลยเป็นนักต้มตุ๋นได้เลยดังนั้นอย่าทำนี่ครับเพราะว่าทุกคนเขาจะเชื่อเขาจะหลงคารมคุณอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณจะอยากจะเป็นคนไม่ดีหลอกลวงคนนะสามารถจะทำได้อย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดทำดีเป็นคนดีคุณจะสามารถทำให้คนรักสนับสนุนคุณจนคุณให้ร่ำรวยเป็นเงินมีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยดีกว่าดังนั้นก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ13สิงหา พลังแห่งอำนาจบารมีทำให้สำเร็จได้นะฮะคนที่เกิด13สิงหานะครับดังนั้นความคิดความอ่านของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลเป็นความคิดที่มีอิสระเป็นคนที่แสวงหาความสามารถต่างๆให้ตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวเองมีความสามารถในการที่จะเข้าถึงจิตใจคนอื่นได้ดีเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้ดีนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีบั้นปลายจะร่ำรวยนะครับถ้าสามารถเอาความสามารถตัวเองเนี่ยมาพัฒนาอาชีพจะทำให้ตัวเองร่ำรวยในบั้นปลายชีวิตนะครับคนเกิดวันที่13ตุลาเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบและช่วยให้พลัง ความสามารถนี้เปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเพียงแค่ข้ามคืนก็ได้ดังนั้นค้นหามันให้เจอนะว่าความสามารถของเราคืออะไรนะครับแล้วตั้งใจนะครับแล้วก็ สามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้นะครับดังนั้นตั้งใจคิดแล้วก็กล้าที่จะทำถ้าคิดว่าถูกแล้วนะครับแล้วก็ความรักมักจะทำให้ชีวิตราบรื่นดังนั้นถ้ามีความรักก็ทำให้คุณเป็นคนที่มีความระมัดระวังและสามารถจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้นะครับคนเกิด13พฤศจิกาเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบลึกลับความรักและชีวิตก็จะลึกลับเหมือนกันนะฮะดังนั้นด้วยพลังงานต่างๆที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยคุณไม่สามารถจะควบคุมความสามารถของคุณได้ถ้าคุณไม่มีสติดังนั้นคุณควรมีสติและมีความ รอบคอบคุณจะสามารถนำความสามารถของคุณเนี่ยมาพัฒนาให้คุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าร่ำรวยและเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของคุณได้นะครับแล้วก็อันนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ลึกลับเนี่ยคุณสามารถศึกษาศาสตร์ลึกลับต่างๆพวกหมอดูต่างๆได้และสามารถทำให้มันเนี่ยเอามาเป็นแนวทางชีวิตพัฒนาคุณจนคุณมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้นะคนที่เกิดที่13พฤศจิกายนนะครับคนที่เกิดวันที่13ธันวานะครับมีการดำเนินชีวิตแบบลุ่มๆดอนๆเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับแต่สามารถพลิกผันชีวิตให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าได้และประสบความสำเร็จได้ดีนะครับฐานะเงินทองสามารถจะมีเงินมีทองร่ำรวยตอนเข้าวัยกลางคนไปแล้วนะครับส่วนจะเป็นเศรษฐีมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่แต่ละคนที่จะมีความสามารถหรือบุญวาสนานะครับแล้วก็ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนมักพบรัก ที่ส่งเสริม คือบางทีอ่ะช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้พบรักที่แบบว่าดีๆนะฮะอาจจะแบบว่า ฉาบฉวย แต่สุดท้ายเนี่ยพอบั้นปลายแล้วเนี่ยก็จะมักพบรักที่ดีและส่งเสริมชะตาชีวิตของคุณนะครับ ดังนั้นก็ตั้งใจสร้างบุญบารมีทำความดีไว้เยอะๆนะครับคนในวันที่ 13 นะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปจนจบนะครับ ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ